แต่คดีนี้เป็นคดีขโมยรังนก
เออ
ในพื้นที่พัทลุงนะคะ ล่าสุดมีความคืบหน้าท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง สั่งย้ายตำรวจภูธรปากพยูนสี่นายนะคะ เพื่อจะเปิดทางให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ กรณีคดีการขโมยรังนก อยากจะให้มีการตรวจสอบแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ พลตำรวจตรีวราเวชชาพินันท์ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงลงนามในคำสั่งย้ายนายตำรวจระดับสูงของสถานีตำรวจภูธรปากพยูนสี่นาย ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่กองบังคับการตำรวจภูธรพัทลุงค่ะ แล้วขาดจากตำแหน่งเดิมด้วย เป็นการเปิดทางให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงการขโมยรังนกไปให้เรียบร้อยยุติธรรมกับทุกฝ่าย คนที่มีคำสั่งให้ย้ายนะคะ ก็คือพันตำรวจเอกสิทธิพงษ์สังแสงผู้บังคับการสถานีตำรวจภูธรปากพยูน พันตำรวจโทสมยาคงวง พันตำรวจตรีวิรัตพรหมทอง และร้อยตำรวจโทประหยัดเขียวคำค่ะ พันตำรวจโทสมยาคงวงสารวัตรตำรวจภูธรเกาะนางคำซึ่งเป็นสถานีตำรวจที่รับผิดชอบการสืบสวนสอบสวนในพื้นที่หมู่เกาะรังนกตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงเปิดเผยว่าได้รับการมอบหมายในการป้องปรามการขโมยรังนกจากผู้บัญชาการ แล้วก็ปฏิบัติงานอย่างดีมาต่อเนื่อง โดยมีการสืบสวนสอบสวนขยายผลจับกุมผู้ต้องหาสามคน ซึ่งมั่นใจในความบริสุทธิ์ไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว แต่เมื่อมีคำสั่งของผู้บังคับบัญชาออกมาก็พร้อมจะปฏิบัติตามค่ะ สำหรับปัญหาการขโมยรังนกอีแอ่นบนเกาะสี่เกาะห้าตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงมูลค่าความเสียหายไม่น้อยกว่า สี่สิบ ล้านบาท ในช่วงที่เว้นสัมปทานนะคะ ก็มีช่องว่างให้กลุ่มมิจฉาชีพเข้าไปประกอบการขโมยแบบนี้ค่ะ ตำรวจและเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเกือบ หนึ่งร้อย นายตอนนี้กำลังเฝ้าอยู่ แต่ว่าอย่างไรเกิดความเสียหายขึ้นแล้วต้องมีการตรวจสอบกันเพิ่มเติมค่ะ
ครับ คือเรื่องเนี้ยมันมีปมที่ต้องคลี่คลายเนี่ยหลายอย่าง เพราะว่าโอเคมันอาจจะอยู่ในช่วงของรอยต่อ แต่ว่าการเข้าไปที่เกาะนั้นไม่ใช่เข้าไปง่ายๆ
เออเดินไปไม่ได้อะ
ถูกต้องแล้วก็มีคนที่เฝ้าเวรเฝ้ายามอยู่ตลอดนะครับ ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับใครยังไงบ้าง ก็นำมาสู่การสั่งย้ายที่เกิดขึ้น อีกหนึ่งเรื่อง